สวัสดีจ้าแม่สินจ้าสวัสดีเช้าตรู่ของวันจันทร์ที่ 2 สิงหาคมนะคะทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้กันต่อนะคะภาพรวมราคาทองคำสปอตสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะปรับตัวขึ้นราว 0.9% และในเดือนกรกฎาคมนะคะปรับเพิ่มขึ้น 2.6% เนื่องมาจากได้รับแรงหนุนนะคะหลังจากการประชุมของเฟดนะคะที่ส่งสัญญาณไม่เร่งรีบปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเร็วๆนี้พร้อมทั้งคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับต่ำสุดนะคะและเดินหน้าซื้อพันธบัตรตามมาตรการผ่อนคลายทางการเงินต่อไปในขณะที่ค่าเงินบาทตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะยังอ่อนค่าต่อเนื่องในช่วงบริเวณ 32.88 ถึง 32.98 บาทต่อ 1 ดอลลาร์เป็นปัจจัยหนุนสำคัญต่อทองในประเทศแนะนำติดตามการประชุมของคณะกรรมการนโยบายทางการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยหรือกนง.นะคะที่จะประชุมกันในวันพุธฮั่วเซ่งเฮงวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำคาดจะปรับขึ้นได้ต่อนะคะโดยจะมีแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ 1,835 ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านต่อไปนะคะซึ่งเป็นแนวต้านสำคัญนะคะอยู่ที่บริเวณ 1,840 ดอลลาร์ในขณะแนวรับแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ 1,800 ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปอยู่ที่บริเวณ 1,790 ดอลลาร์แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนี้นะคะจากฮั่วเซ่งเฮงมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันจันทร์ที่ 2 สิงหาคมปี 2564 อ้างอิงราคาของวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะและเป็นราคาของวันอาทิตย์และก็เป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดของเช้าวันจันทร์นี้ด้วยนะคะราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 28,200 บาทขายออก 28,300 บาททองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 27,697 บาท 32 สตางค์ขายออก 28,800 บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันเสาร์ที่ 31 กรกฎาคมปี 2564 และเป็นราคาของวันอาทิตย์และก็เป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดของเช้าวันจันทร์นี้ด้วยนะคะแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ